สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ คลิปนี้สบายๆนั่งกับพื้น <laughs> เพราะว่าจะมารีวิวอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวก gadget ที่เอาไปออกแคมป์กันช่วงนี้นะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ไม่เห็นหนาวเลยนะพอดีวันนี้ผมไปเดิน Decathlon มาแล้วก็เลยไปได้ตัวนี้มาครับนี่ ตัวแว่นกันแดด ที่เป็นลักษณะเหมือน flip up เอาไปสวมกับแว่นธรรมดานี้แหละ เพราะบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสายตาอย่างผมเป็น ก็เลยกลายเป็นว่า เวลาใส่แว่นกันแดดก็จะเจอปัญหาว่าไอ้แว่นกันแดดก็ไม่ใช่แว่นสายตา ถูกไหม พอจะเอาแว่นกันแดดมาทำสายตาก็แบบค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ถูกนะ อย่างอันเนี้ยที่ผมใส่อยู่เป็นแว่น progressive ที่เลนส์เนี่ยปรับสภาพแสงเองนะครับ ก็คือมันจะมืดเวลาออกแดด แต่เวลามันมืดเนี่ยมันก็ไม่ได้มืดแบบมืดมืดเลยนะ มันก็ยังทำให้รู้สึกจ้าบ้างนะครับ ผมก็เลยมองหาใช้อะไรที่มันทำได้ ปรากฏว่าวันนี้ไปเดินที่ Decathlon มาแล้วก็เจอ ซื้อคนละอันกับเมีย อันนึงนะครับ 300 บาทจาก Decathlon นะครับ ตัวนี้กัน UV 100% นะครับ นี่แล้วก็มันมีเขียนตรงนี้ด้วยเป็น Polarized เห็นไหมมี Polar ด้วย เป็น Polarized ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้จัก Polarized นี่บอกก่อน Polarized คือเวลาเรามองแบบสมมุติเรามองพวกน้ำเวลามันสะท้อนแสงเราจะมองไม่เห็นพื้นน้ำใช่ไหม Polarized มันจะทำให้ตัดแสงสะท้อนทำให้เรามองเห็นพื้นน้ำได้ ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเวลาเรามองพวกหน้าปัดรถยนต์อะไรเงี้ยมันจะทำให้หน้าปัดรถยนต์ลาย Polarized นะ Polarized อันนี้ต้องเข้าใจ ถามว่าแล้วมันดียังไงเนี่ยผมให้เพื่อนๆดู มันเป็น clip on ครับ เนี่ยคือจุดดีเลย คือจุดดีเลยอันเนี้ยกัน UV 100% นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Cat 3 Cat 3 ก็ถามว่าดียังไงเนี่ย ผมใส่แว่นสายตาอยู่ ผมก็แค่ clip on เข้าไป คือตัวเนี้ยเวลาเราคลิปเข้าไปเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นฝาแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็เงยขึ้นมาได้ แล้วเราก็ปิดเวลาใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ clip on ผมก็แค่ เอาอันเนี้ยไปหนีบเข้ากับแว่นผม ผมหนีบเข้ากับแว่นผม ตรงนี้มียางนะ ผมบอกก่อนนะนี่ให้ดูใกล้ๆ อันนี้มียาง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแว่นจะเป็นรอย เพียงแต่ว่าทำความสะอาดนิดนึงให้ยางไม่มีฝุ่น นะครับ แล้วก็หนีบเข้าไปที่ตัวแว่น อย่างนี้ผมหนีบเข้าไปแล้ว เห็นไหม เวลาใส่เข้าไปเนี่ย <laughs> เหมือนแว่นกันแดดเลยเว้ย <laughs> มันใส่แล้วมันสบายตา แล้วก็เวลาที่เราแบบสมมติว่าเราเข้ารถอะไรอย่างเงี้ย หรือเข้าไปในที่ร่ม เราพลิกได้อย่างเงี้ย เจ๋งว่ากลางนี้ได้ไหม <laughs> ตลกว่ะ <laughs> กลางนี้ตลก แค่นี้ก็พอ อันนี้มันจะเหมือนแบบว่า เป็น shading แบบเหมือนเวลาที่เราใส่หมวกปีกใช่ไหมแล้วก็ลดแสงสะท้อน เฮ้ย อันนี้ก็ได้นะ ถือว่าดีเลยนะ เนี่ย ผมว่า work ว่ะ เนี่ย ยิ่งถ้าผมออกแดดสงสัยก็ยิ่งเข้มกว่านี้ เพราะว่าแว่นผมมันเวลาโดน UV อ่ะ มันจะเข้ม แต่ก็ไม่แน่ เพราะตัวนี้มันกัน UV ไปแล้วไง เพราะฉะนั้นตัวเลนส์ผมมันก็จะไม่เข้มขึ้น เออ ได้ว่ะ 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 เจ๋งไหมเจ๋งไหมเวลาเราไม่ใช้ใช่ไหมเราก็เนี่ยนะเวลานี้นะเวลาออกนะก็คลิปอันนี้แล้วยกขึ้น ง่ายไหมเวลาใช้ก็อย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่มองนะ อย่างนี้ง่ายไหม แล้วพลิก 300ครับเพื่อนๆ ถือว่า work เลยนะ ในราคาที่ไม่แพงด้วย แล้วก็แน่นอนสไตล์ของ Decathlon จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ของมันไว้ใจได้ นะครับ ตัวนี้ราคา 300 บาท นี่ จาก Decathlon นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เผื่อไปใช้กับพวกแว่นสายตา หรือบางทีอาจจะแบบมีแว่นกันแดดอยู่แล้วหรือเปล่าแต่เข้มไม่พออะไรอย่างนี้ไหม ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็บอกเลยว่า ปกติตอนแรกผมก็ว่าผมจะไม่ซื้อพวกแว่นกันแดดแล้วนะ แต่ไปเจอตัวนี้มาแล้วแบบ เฮ้ย อันนี้ work ว่ะ นะครับ ถือว่าดีเลยอ่ะ อันนี้แจ๋วเลย ก็เพื่อนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ให้ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ